สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับพระเครื่อง วัตถุมงคลนะครับ พระเกจิคณาจารย์ เหรียญยอดนิยมนะครับ ดูตรงนี้ว่า พระ เกแท้เขาดูตรงไหนนะครับ ราคาค่านิยม ราคาตลาด ปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ยินดีรับ เช่าพระนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยน ผมทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าทักเข้ามาใน Facebook ครับ ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องเหมือนกัน หรือว่าแฟนเพจเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับ ผมนำเสนอ แบ่งปันความรู้สำหรับพี่น้องสมาชิก นะครับ สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ ไปดูและพิจารณาได้จริง องค์นี้นะครับ เขาเรียกว่า เตารีดนะครับ ปั๊ม หลวงปู่ทวด ปี 08 นะครับทำไมเขาเรียกว่าเตารีดปั๊มนะครับ เราดูก่อนนี่ครับ ก็คือทรงเตารีดนะครับ ทำไมเขาถึงว่าเรียกปั๊มนี่ครับ เพราะว่าเป็นพระปั๊มนะครับ เหมือนเหรียญนะครับ มีลักษณะการตัดรอยตัดร่องรอยการตัดนะครับ การสับเหมือนเหรียญเขาจึงเรียกว่า เตารีด นะครับ ปั๊ม ปี 08 นะครับ ปี 08 เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายหน้านะครับ หน้าธรรมดา หน้าตัวทอ หน้ายักษ์ หน้าจัมโบ้นะครับ องค์นี้นะครับสำหรับวันนี้เป็นหน้าจัมโบ้ จำหน้าแม่นๆนะครับ หน้าจัมโบ้ จำหน้าตาแม่นๆนะครับ ตรงนี้สวยนะครับ สวยครับ จำหน้าแม่นๆนะครับ การดูเก๊แท้นะครับ ดูไม่ยากสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครดูคลิปผมจบนะครับ บางทีสามารถดูด้วยตาเปล่าเก๊แท้ก็ดูได้นะครับ อันดับแรกนะครับจำแม่นๆเลยนะครับ ผิวของพระรุ่นนี้นะครับ 08 หน้ายักษ์เนี่ย หน้าใหญ่นะครับ ขออภัย หน้าจัมโบ้นะครับ <coughs> หน้ายักษ์กับหน้าจัมโบ้เนี่ย ผิวเหมือนกัน จำผิวแม่นๆเลยนะครับ ผิวเนี่ย เหมือน เขาจะลมดำเคลือบๆนะครับ เคลือบๆคล้ายๆ เหมือนว่าจะเอา คล้ายๆ เราสันนิษฐานนะครับ ผิวเขาแห้งจัดนะครับ เหมือนคล้ายๆ แค่เอาเหมือนเอาน้ำยาล้างเล็บเคลือบนะครับ ลมดำเคลือบๆอย่างนี้นะครับ แท้ตั้งแต่ก้มมองแล้วนะครับ ไม่ต้องดูอะไรเลย นะครับ แท้ตั้งแต่ก้มมองเลยนะครับ ดูจำผิวแม่นๆเขาจะเคลือบเงาๆงี้ครับเห็นเงาๆนี่แท้เลยนะครับดูไม่ยากนะ แล้วก็ดูตำหนิเก๊แท้เขาดูกันตรงไหนนะครับเรามาดูกัน เห็นไหมครับพระเนี่ยก็คมลึกชัดเจน ดูมือนะครับดู ข้างในเห็นไหมครับ คมลึกชัดเจนนะครับ ดูดวงตานะครับดูปากนะครับคมลึกชัดเจน ธรรมชาติคล้ายๆเหรียญนะครับพระจะต้องคมลึก นะครับชัดเจน ส่องด้านข้างให้ดูนะครับ นี่ครับมีร่องรอยของ การปั๊มเห็นไหม นะครับ มีร่องรอยของการปั๊มนะครับ ดูไม่ยากนะครับพระรุ่นนี้ดูง่ายมาก แทบจะนับ1 2 3ดูได้ทันทีนะครับแล้วดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับตรงหอหีบเนี่ย มีเส้นคมๆนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมซูมให้ชัดๆเลย ตัวหนังสือก็คม นะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับธรรมชาติ แล้วเรามาดู <coughs> ทางด้านตัวตัดนะครับลักษณะการตัดเหรียญ นี่ครับ ดูตรงนี้เลยผมจับให้ตรงนี้เลยโฟกัสตรงนี้ ตรงใบหูนะครับหลวงพ่อนะครับนี่มีเส้น ฟันใหญ่ๆหนึ่งเส้นนะครับตรงนี้ ตรงติ่งหูนะครับนี่ใบหูด้านล่างนะครับ ลักษณะปี08นะครับนี่เห็นไหมตัดไม่ขาดนะครับเพราะโลหะเนี่ยแข็ง เป็นฟันใหญ่นะครับต้องตัดแบบนี้ทุกเหรียญ นี่ตรงนี้ก็มีฟันหนึ่งใหญ่ๆนะครับ พลิกมานะครับผ่านหลวงพ่อด้านซ้าย แล้วก็ตรงใบหูนะครับนี่มีฟันตรงนี้ แต่ที่เขาดูนะครับเป็นมาตรฐานสากลนิยมที่เขาดูกัน นะครับตามบรรดาเซียนพระเขาดูกันนะครับพลิกก้นมาจะมีรอยเฉาะตรงนี้ครับ เกือบทุกองค์นะครับเกือบทุกองค์ รอยเฉาะตรงนี้ แท้เลยนะครับ แล้วมาดูจุดจ่ายตังค์ จุดจ่ายตังค์นะครับจริงๆแล้วพิจารณาไม่ยากเหรียญนี้ ดูตั้งแต่ผิวเหรียญเนี่ยก็สามารถจ่ายตังค์ได้นะครับแล้วก็ดูด้านข้างนี่ตัวตัดครับ แล้วก็ดูตรงนี้ นี่ครับ มีให้พิจารณาหลายที่นะครับดูรวมๆกัน นะครับ แล้วราคาค่านิยม ตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยผมบอกเลยครับตอนหลวงพ่อทวดชั่วโมงแพงๆเนี่ยองค์หนึ่ง หลักหมื่นกลางเลยนะครับปัจจุบันตอนนี้ก็ สวยๆนะครับก็จะอยู่หลักหมื่นต้นนะครับไม่เกิน สัก 20,000 30,000 40,000นะครับแล้วแต่นะครับ ก็วันนี้นะครับ นำ เหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับปี 05 มาให้ชมกันนะครับใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากนะครับพี่ๆกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจครับให้ผม ทำคลิปใหม่ๆอยู่เสมอนะครับหาพระมานะครับใหม่ๆเสมอ จะได้แบ่งปันความรู้สามารถไปประกอบอาชีพได้จริงนะครับผมรับประกันนะครับดูตามผมไปซื้อตามนะครับไม่งั้นก็เอามาขายผมก็ได้ครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ อย่าลืม Subscribe นะครับกดแจ้งเตือนนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเสมอนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับ